สวัสดีครับ วันนี้มาล่อปลาไหลเนาะ
สวัสดีครับ
เนี่ยส่งสถานที่ดูอะ
นี่ครับผม
หมายเดิมนะครับผมที่ว่าผมได้ไปเยอะเลยเนาะก็ มาลองดูแต่ไม่ซ้ำที่เก่านะครับผม นี่นี่มีรอยอยู่มีรอยอยู่
นี่ครับรอยเฉาะเฉาะป่องนะครับ
รอยรอยรอยเก่าไม่ต้องลงไปถึงขนาดนั้นแล้ว
นี่
แล้วก็ เจ้าตัวเล็กนะ
ของยาวไปครับผม
นะครับเจ้าตัวเล็กนี่ หวัดดียังลูก
วัดวัดดีไปแล้ว
อนุน้องชายที่ตากล้องเนาะ
สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นตากล้องเหมือนเดิมนะครับผม
ไปเดี๋ยว ลงเลยเดี๋ยวมืด นะครับผมก็พรุ่งนี้คอยลุ้นกันแต่วันนี้ไม่ได้ลุ้นหรอกเพราะว่า
อย่าอย่าหมอ ปักข้ามคืนนะครับ
มัน ยังไม่กินหรอกนะ ไป ไปครับผมอ่าน้องชาย
สวัสดีครับ
ไปครับผมเดี๋ยวลุ้นกันตอนเช้า ไปครับนู่นเอาเบ็ดมาตีด้วย <laughs> ตกเหยื่อตกดินหน้าดินไง ไปเดี๋ยวมืดครับผมไปครับไว้ลุ้นพรุ่งนี้ครับผมอาจจะมาเก็บคนเดียวเพราะว่าเจ้าสองคนนี้ไปเรียนนะครับผมไปครับ แดดออกเลย สวัสดีครับผมตอนเช้า ไปส่งเด็กเสร็จแล้วนะครับผมก็ที่ว่าหยอดปลาไหลเนาะแต่ยังไม่ได้ดูเลย เดี๋ยวได้เก็บเลยนะครับผมเพิ่งมาถึงเมื่อวาน หยอดปลาไหลเสร็จก็ ไม่ใช่หยอดหย่อนนะครับผมหย่อนปลาไหลเสร็จก็มา ดักหนูเอากลับกรงมาอันนึงนะครับผมก็ทำคลิปตอนดักไว้ด้วยแต่ทีนี้มากดดูนะครับผมเป็นรูปแนวตั้งเลย ก็ เอาลงไม่ได้นะครับผมเลยก็มา ทำตอนเช้าอีกทีนะครับผมก็ดูว่าจะติดหรือไม่ติดนะครับผมกลับอยู่ นู่นนะครับผม ไปเดี๋ยวไปลุ้นกัน ก็ขอฝากกดติดตามด้วยนะครับผมกดไลค์ subscribe นะครับผมไม่รู้จะเข้าเปล่าใช้กล้วยตาก ดักด้วยนะครับผม เงียบกริบเลย ว่าจะมีว่าจะเข้าไหม โอ้โห ไม่เข้านะครับผม โอ้ย อ้าวรัด แต่ไม่มีหนูนะครับผมเออ แปลก ต้องใส่จะกระทุ้งออกได้นะครับผมโหปิ้นมันไม่ลงนะครับผม เนี่ย โอ้ย มันรัดจริงๆนะครับผมเนี่ย แต่ปิ้นปิ้นตัว ตัวปิดฝามันไม่ลงนะครับ หนูเลยกระทุ้งออกได้นะครับผม โอ้โหเสียดายนะครับผม นู่นมันเข้าไปอยู่ในท่อนะครับผม เดี๋ยวมาดักใหม่ ไปเดี๋ยวไปดูเบ็ดปลาไหลนะครับผมก็ ตอนเก็บถ่ายดูไม่ได้นะครับผมที่มันชันด้วยเก็บไม่ได้ไอ้ถ่ายไม่ได้นะครับผมกลัวกล้องจะตกน้ำด้วยไป หนูพลาดแล้วครับผม อ่ะผมก็มาที่เบ็ดแล้วเนาะเดี๋ยวก็เก็บนะครับผมกล้องถ่ายไม่ได้นะขออภัยด้วยนะครับผมเดี๋ยวเก็บเสร็จก็เดี๋ยวมาถ่ายดูว่าได้เยอะหรือ น้อยนะครับผมว่าจะหมานไหมวันนี้ นะครับ ไปครับผมเดี๋ยวสายจัดเลย ไปครับ นู่น แดด <laughs> ไปครับ อ่ะพอดีผมก็เก็บเสร็จแล้วขึ้นจะกลับบ้านแล้วนะครับผม วันนี้ก็ อืม พูดยาก เขาปล่อยน้ำลงมามันน้ำมันขึ้นเนาะปลาไหลไม่ค่อยกินได้สัก ไม่วันนี้ไม่หมานปลาไหลเลย นะครับก็หมานแต่ปลาช่อนนะครับผมปลาไหลได้ประมาณ สี่ห้าตัวนะครับผมตัวเหมาะๆนะครับผมเดี๋ยว จะเปิดถุงให้ดูนะครับผมแป๊บนึงครับ อ่ะปลาไหลที่ได้เนี่ยนะครับผม ก็พอ ห้าตัวนะครับผมแล้วก็นอกนั้นเป็นปลาช่อนเลย เนี่ยนะครับผม ประมาณอยู่นะครับผม แม่ดักหนูก็เสียดายหนูเนาะ กงไม่ดีนะครับผมก็ หนูออกได้นะครับผมก็ทุ่งไปเลย เดี๋ยวมาดักใหม่หนูตัวเนี้ยใหญ่นะกลัวจะใหญ่นะครับผม พอดูร่องรอยแล้วใหญ่แน่ไปครับผมปลาช่อนก็สวยๆนี่ปลาไหล <laughs> มีเป็นตัวเดียวนะครับผมนอกนั้นตายหมดเลย ลงเบ็ดยังไงก็ตายครับผม เดี๋ยวขอเก็บก่อนครับ เนี่ยชีวิตคนเราทำมาหากินก็ไม่อดตายนะครับผม ทำคลิปแบบบ้านๆนะครับผมช่องน้อยๆก็ขอฝากกดติดตามด้วยนะครับผมกดไลค์ subscribe นะครับผมเจ้าตัวเล็กก็น้องชายไปโรงเรียนกัน เลยมาคนเดียวมาเก็บคนเดียวนะครับผม สวยครับผม คิดว่าจะไม่ได้แต่ละเก็บเบ็ดมาสามสิบสี่สิบคันปลาไม่มีกินเลยเพราะเขาปล่อยน้ำลงเนาะ มาได้ทอดทอดท้ายนี่นะครับผม สุดยอดสวยครับ ไม่ สดเลยนะครับผมยังไม่เขียวไม่อะไรเลยเนี่ยสดๆเลยปลาไหล นะครับผม เพิ่งตายแต่ปลาช่อนก็มีตายบ้างนะครับผมขาวแง่เลย ไปครับผม สวัสดีครับ โอ้ยเดี๋ยวเช็ดมือก่อน นั่งอยู่ที่ถนนเดี๋ยวเขาหาเราแพร่มอะไรไปครับ